ลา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 ดูอะไรดีเนี่ยวันนี้หุยดูคลิปตลกตลกดีกว่า อุ้ยแต่ว่านะ ดูเหมือนว่าจะมีคนโทรมานะใครอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อสวัสดีจ้าโพนี่ฉันเองนะพี่ชายหน่วยกำจัดร่างโคลนนะจ๊ะคือว่าฉันเนี่ยติดงานนานเลยนะก็เลยลืมชิปปี้ทิ้งไว้กับเธอนะต้องขอโทษด้วยล่ะแล้วก็นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันจะไปรับมันกลับนะฝากบอกชิปปี้ด้วยละกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะได้เลยไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยบอกให้นะคะ
โอเคจ้าขอบใจเธอมากนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเรานะไปเรียกบุ๊บปิ๊บกับชิปปี้ดีกว่าบุ๊บปิ๊บจ้าชิปปี้จ้าอยู่ไหนกันน่าเอหรือว่านะจะอยู่ที่สวนหลังบ้านของเราหรือเปล่านะอ๋อหอสองคนนี้นะนอนหลับปุ๋ยใต้ต้นไม้นี่เองนะเนี่ยหืมน่ารักดีจังเลยอะบุ๊บปิ๊บจ้าชิปปี้จ้าตื่นได้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยโพนี่พาออกไปหาอะไรกินอร่อยๆนะเออเสียงอะไรอะมีของอร่อยงั้นเหรอเอ้ยบุ๊บปิ๊บได้ยินนะอะไรงั้นเหรอฮะแหมบุ๊บปิ๊บนะได้ยินของกินทีเดียวเนี่ยตื่นเลยเหรอจ๊ะอ่ะถูกต้องแล้วฮะว่าแต่นะชิปปี้ยังนอนอยู่เลยอะชิปปี้ตื่นได้แล้วบุ๊บบิ๊บเนี่ยอยากจะไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยแล้วว่ะเออกรอกฟรี กรอกฟรี สงสัยนะชิปปี้เนี่ยจะขี้เซามากๆเลยนะเนี่ยมามาเดี๋ยวโพนี่เนี่ยอุ้มเลยละกันอะชืบตื่นได้แล้วนะจ๊ะอ่าใครปลุกชิปปี้อะครับวันนี้โพนี่จะพาพวกเราออกไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยด้วยนะชิปปี้ว้าวจริงเหรอครับหิวแล้วอ่ะอืมโพนี่เนี่ยเกือบลืมบอกไปเลยนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ชิปปี้เนี่ยจะอยู่กับเรานะจ๊ะพรุ่งนี้เนี่ยพี่ชายหน่วยกำจัดร่างโคลนเขาจะมารับชิปปี้กลับไปแล้วนะอะไรนะชิปปี้จะกลับไปแล้วเหรอแบบนี้บุ๊บบิ๊บจะเล่นกับใครอ่ะอ๋อไม่ต้องห่วงนะบุ๊บบิ๊บฉันก็แค่กลับไปเนี่ยแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเราก็กลับมาเล่นกันอีกยังไงล่ะโอเคฉันเข้าใจแล้วชิปปี้ไปไปไปหาอะไรกินอร่อยๆกันเถอะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าอยากได้เป็นฮอทดอกแบบไหนดีครับ
อ่าหนูเอาฮอทดอกชีสค่ะแล้วก็เอาเป็นโซดาสตรอเบอรี่ด้วยค่ะบุ๊บบิ๊บจ้าชิปปี้เอาอะไรนะสั่งได้เลยนะอ่าบุ๊บบิ๊บเอาแบบโพนี่อ่ะอยากกินแบบโพนี่เด๊ะๆเลยครับผมอืมส่วนชิปปี้เอาอะไรดีนะเอาแบบอันแรกได้ไหมครับอันนู้นน่ะแล้วก็เอาเป็นน้ำอันนู้นที่มันเป็นกระป๋องเขียวๆอ่ะครับ
โอเคครับเอาเป็นฮอทดอกราดมายองเนสเนอะแล้วก็เอาเป็นโซดาเลมอนนะครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูสแกนจ่ายนะคะ
ครับผมเชิญนั่งที่โต๊ะได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาอาหารไปเสิร์ฟนะ
กินให้อร่อยนะจ๊ะชิปปี้บุ๊บบีมน่ากินสุดๆเลยกินแล้วนะงำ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 อร่อยอ๋อเห็นโพนี่กินทีไรนะบุ๊บบีมหิวทุกทีเลยอย่างงำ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 อ่าชิปปี้ชอบจังเลยอ่ะน่ากินจังงำงำงำอร่อยกินของคาวเสร็จแล้วนะจ๊ะก็มาต่อด้วยของหวานกันเลยนะนี่โพนี่เนี่ยเลือกกินเป็นไอติมช็อกโกแลตมอคค่ายังไงล่ะหืมน่ากินฝุดๆเลยงำอร่อยม นี่ชิปปี้นายเลือกรสอะไรมางั้นหนอ อ๋อชิปปี้เลือกรส cookie and cream มานะครับน่ากินใช่ไหมล่ะมามากินให้อร่อยกันนะงำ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 อ้ายทำไมมันถึงเปรี้ยวขนาดนี้เนี่ยอ่าบุ๊บปิ๊บก็นายเลือกมะนาวมาไงล่ะมันก็ต้องเปรี้ยวสิเออมันเปรี้ยวเกินไปแล้วเนี่ยอืมหอมจังเลยนะดอกไม้อ่ะ pohnyz pohnyz ดูปุ๊บปิ๊บจีตรงนี้เลยอ่ะโหสนุกมากเลยนะคะมาเล่นนะเปล่าโอ้โหบุ๊บปิ๊บชิปปี้จ้าระวังมึนหัวนะหืมสนุกกันใหญ่เลยนะเนี่ยอ่าชิปปี้ชอบสุดๆเลยอ่ะ <laughs> เล่นสองคนมันหนุกจริงๆนะ pohnyz มันเล่นจีโอเคโอเคเดี๋ยวโพนี่ไปเล่นด้วยนะอาชแวบดึงดึงโอ้โหบางบุ๊บปิ๊บชิปปี้หมดเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนดีกว่านะจ๊ะบุ๊บปิ๊บชิปปี้นี่เอาให้หอมๆเลยอ่าวันนี้บุ๊บปิ๊บมีความสุขมากเลยอะฉันก็มีความสุขเหมือนกันนะบุ๊บปิ๊บไม่เป็ดอาบน้ำได้ด้วยเหรอแคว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  เออฉันเพิ่งรู้นะว่าเป็ดเนี่ยมันพ่นน้ำได้ด้วยเนี่ยนี่ชิปปี้ถ้าเกิดว่านายไม่อยู่แล้วอ่ะฉันคงเหงาหน้าดูเลยอ่ะไม่เป็นไรนะบุ๊บปิ๊บงั้นวันนี้นายนอนข้างฉันได้ไหมอ่ะชิปปี้เนี่ยนอนตรงนี้เลยอ่ะโอเคได้เลยบุ๊บปิ๊บมามานอนกันฉันง่วงแล้วอ่ะเออครางฟี อืมบุ๊บปิ๊บเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะชิปปี้นอนด้วยครางฟี ครางฟี แปรงฟันสักหน่อยดีกว่าอืมลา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 บ้วนปากบ้วนปากด้วยบุ้ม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  โอ้โหสองคนนี้นะนอนหลับปุ๋ยเลยอ่ะดูรักกันดีนะเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยนอนมั่งดีกว่านะอ๋อเริ่มง่วงแล้วสิเออนอนดีกว่าหลับฝันดีเลย ครอกฟี ครอกฟี เอ็ก อี เอ็ก เอ็ก นี่บุ๊บปิ๊บชิปปี้จ้าตื่นได้แล้วนะพี่ชายหน่วยกำจัดร่างโคลนเนี่ยมารับแล้วนะจ๊ะอ่ะ pohnyz พี่ชายมาแล้วเหรอครับใช่แล้วละจ้ะบุ๊บปิ๊บจ้าตื่นได้แล้วนะบุ๊บปิ๊บบุ๊บปิ๊บตื่นได้แล้วเออใครมาปลุกอะง่วงง่วงอะเอออะไรนะวันนี้ชิปปี้ต้องกลับนี่นะบุ๊บปิ๊บต้องตื่นแล้วเออชิปปี้นายจะกลับแล้วเหรอใช่แล้วแหละบุ๊บปิ๊บเดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาพี่ชายก่อนนะอยู่ไหนวะ อ่ามาแล้วเหรอครับโอ้ยคิดถึงจังเลยยังกระโดดก่อนเลย
อ๋อนายเนี่ยคิดถึงฉันเหมือนกันเหรอจ๊ะเจ้าชิปปี้
ใช่แล้วครับไม่เจอตั้งนานอะคิดถึงคิดถึงจังเลยอะ
เอาล่ะ pohnyz ฉันขอบใจเธอมากเลยนะยังไงก็ฉันเนี่ยขอโทษที่รบกวนเธอนานไปแล้วกันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวไปก่อนแล้วกันพอดีว่ามีไปต่างประเทศเนี่ยอีกเป็นเดือนเลยอะนะกว่าจะได้กลับมาเนี่ยก็คงอีกหนึ่งถึงสองเดือนล่ะยังไงก็ไปก่อนนะ
ฮะอะไรนะตอนแรกก็นึกว่าไปแค่แป๊บเดียวอ่ะไปเป็นเดือนเลยเหรออ่าแบบนี้บุ๊บบิ๊บร้องไห้นะไม่มีเพื่อนเล่นนะ เอ๋ไปเป็นเดือนเลยเหรอครับตอนแรกชิปปี้ก็คิดว่าไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองอ่ะจะได้กลับมาเล่นกับบุ๊บบิ๊บอ่ะเอาไงดีอ่ะอย่างนี้ชิปปี้ก็อดเจอบุ๊บบิ๊บเหมือนกันสิเป็นเดือนเลยอ่ะใช่ใช่ทำไงดีอ่ะ
เอ๊ะพวกแกสองตัวเนี่ยไปรักกันตอนไหนล่ะเนี่ยฉันละงงสุดๆเลยนะ
ชิปปี้ขออยู่นี่ต่อได้ไหมชิปปี้อยากอยู่นี่ต่อครับ
อ๋อไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกฉันเนี่ยรบกวน pohnyz มานานมากแล้วอะนะตอนแรกเนี่ยบอกไว้แค่สองสามวันเองตอนนี้เนี่ยผ่านไปตั้งหลายสัปดาห์แล้วอะนะแกมาอยู่กับฉันดีกว่านะ
ไม่เอาอะครับถ้าเกิดว่าไปเนี่ยอีกตั้งสองเดือนกว่าจะได้กลับมาหาบุ๊บปี้ป่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ชายหน่อยกำจัดร่างโคลนหนูเนี่ยดูแลชิปปี้ให้ได้นะอ๋อเอางั้นเหรอ pohnyz ฉันเนี่ยรู้สึกเกรงใจเธอจังเลยนะเอางี้ละกันเจ้าชิปปี้ถ้าเกิดว่าแกอยากอยู่นี่แล้วก็ก็คิดดูดีๆแล้วกันนะแต่จะว่าไปเนี่ยมันก็จริงอยู่นะถ้าเกิดว่าไปกับฉันเนี่ยไปต่างประเทศฉันก็ทำแต่งานน่ะนะคงไม่มีเวลาดูแลแกสักเท่าไหร่หรอกอยู่ที่นี่เนี่ยก็อาจจะดีเหมือนกันนะยังไงก็ลองคิดดูแล้วกัน
อืมไปต่างประเทศงั้นหนอชิปปี้ก็อยากไปต่างประเทศนะอุ้ยไม่เคยไปเลยอ่ะเอาไงดีจะไปต่างประเทศดีหรือว่าจะอยู่นี่ดีนะ อยู่กับบุ๊บปิ๊บได้ไหมอ่ะอืมนั่นสินะฉันก็คิดถึงนายเหมือนกันนะบุ๊บปิ๊บอืมเอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเดี๋ยวชิปปี้ขอคิดดูก่อนละกันนะเอาไงดีอ่านึกออกแล้วได้แล้วแหละได้คำตอบแล้วครับ
อ้าวว่าไงล่ะเจ้าชิปปี้จะอยู่ต่อหรือว่าจะไปกับฉันเนี่ยได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะ
ชิปปี้อยากอยู่ต่อครับผมว้าวจริงเหรอชิปปี้จะอยู่กับบุ๊บปิ๊บเหรออ่ะใช่แล้วแหละบุ๊บปิ๊บฉันจะอยู่ที่นี่กับนายน่ะ
เออโอเคโอเคงั้นตามนั้นก็ได้นะเดี๋ยวฉันเนี่ยต้องเตรียมตัวไปแล้วล่ะนะไปต่างประเทศหนึ่งถึงสองเดือนนะกว่าจะกลับมาคงอีกนานเลยอะโพนี่ยังไงฉันก็ขอรบกวนเธออีกครั้งหนึ่งละกันนะโอ้รู้สึกเกรงใจจังเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ชายเดี๋ยวหนูเนี่ยช่วยดูแลชิปปี้อย่างดีเลยนะอีกอย่างเนี่ยชิปปี้อยู่นี่นะก็ไม่ต้องเหงาด้วยมีบุ๊บปิ๊บคอยเล่นอยู่ตลอดเวลาเลยแหละ
อืมจะว่าไปมันก็จริงอ่ะนะน่าจะดีแหละชิปปี้อยู่ที่นี่อ่ะนะจะได้เล่นกับบุ๊บปิ๊บด้วยเอาล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวไปก่อนละกันนะ bye bye นะจ๊ะ pohnyz bye bye บุ๊บปิ๊บแล้วก็ชิปปี้เป็นเด็กดีนะจ๊ะ bye bye นะ
ขอบคุณนะครับที่ให้ชิปปี้อยู่นี่อ่ะ
ไปก่อนนะ bye bye
bye bye ครับ bye bye ครับผมเอาล่ะบุ๊บปิ๊บชิปปี้จ้าเดี๋ยวโพนี่เนี่ยทำอาหารเช้าให้กินนะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคได้เลยครับอ่าชิปปี้นายเล่นไปก่อนนะเล่นอะไรแถวนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดอึนะบ๊ายบายเอ๋อะไรของบุ๊บบีบนะปวดอึซะอย่างนั้นน่ะอืมขนมปังอร่อยจังเลยวันนี้ทำเป็นแซนด์วิชดีกว่านี่แซนด์วิชชีสเลยละกันเทนมสักหน่อยเทนมสักหน่อยโอเคได้แล้วสามที่เออบุ๊บบีบนะจะต้องมาอึตอนเช้าทุกเช้าเลยเนี่ยไม่รู้ทำไมปวดอึตลอดเลยล้างมือสักหน่อยดีกว่าชแวบชแวบชแวบอ่าบุ๊บบีบรู้สึกดีใจจังเลยอ่ะชิปปี้อยู่กับบุ๊บบีบบุ๊บบีบจ้ามากินแซนด์วิชได้แล้วนะเอแต่ว่านะแล้วชิปปี้หายไปไหนล่ะอ้าวชิปปี้ไม่ได้อยู่กับ pohnyz เหรอฮะบุ๊บบีบเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมาน่ะเอแล้วชิปปี้หายไปไหนอ่ะโพนี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันน่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวบุ๊บบีบเนี่ยช่วยดูเองนะอาจจะอยู่ชั้นบนก็ได้นะฮะโอเคจ้ะบุ๊บบีบช่วยดูให้หน่อยนะไปเรียกมากินข้าวได้แล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วน่ะนี่ชิปปี้อาหารเสร็จแล้วนะเออยู่ไหนกันนะทำไมเงียบจังเลยในตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่มีนี่นาหรือว่าจะอยู่แถวนี้นะไม่มีไม่มีอืมแล้วอยู่ไหนเนี่ย pohnyz โพนี่บุ๊บปิ๊บไม่เจอชิปปี้อยู่ชั้นสองอ่ะหรือว่าอยู่ข้างนอกบ้านกันนะอ้าวงั้นเหรอจ้างั้นเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยช่วยไปตามหน่อยได้ไหมจ้าได้เลยครับผมเดี๋ยวมานะไปดูดีกว่า เอ๊ชิปปี้อยู่ไหนนะตรงสวนนี่ก็ไม่มีนี่นาอืมอย่าบอกนะว่าอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะไอชเวฟอยู่ไหนนะเอ๊ะบุ๊บบิ๊บรู้สึกว่าได้ยินเสียงใครอะแถวแถวนี้อะเหมือนเสียงชิปปี้เลยอะนี่ฮันนี่ฉันจะได้อยู่นี่ต่อแล้วนะฮ่าฮ่าว้าวดีจังเลยนะถ้าเกิดว่านายไปเนี่ยฉันคงคิดถึงนายแย่เลยอะเอะเสียงเนี่ยมันใกล้มากๆเลยนะเนี่ยบุ๊บบิ๊บขอดูหน่อยไอ้ชเวฟเฮ้ยนั่นมันชิปปี้นี่นะมาทำอะไรตรงนี้อ่ะเอ๊ะนั่นมันบุ๊บบิ๊บนี่นาใช่หรือเปล่านะเออบุ๊บบิ๊บงั้นเหรออ้าวบุ๊บบิ๊บมาทำอะไรอ่ะนี่ฉันต้องเป็นคนถามนายมากกว่านะว่านายมาทำอะไรตรงนี้อ่ะชิปปี้อ๋อพอดีว่าฉันมาหาฮันนี่นะเอ๊บุ๊บบิ๊บว่านะบุ๊บบิ๊บรู้แล้วว่านายเนี่ยอยากอยู่ที่นี่ทำไมนะชิปปี้